ลุงลุงลุงแวะก่อนได้ไหมคะ
ได้ลูก
มีเครื่องประดับด้วยอ่ะ
ของหมู่บ้านอันนี้ของหมู่เก้าลูกของหมู่เก้า
แวะดูหน่อย อ๋อ
ของสวยๆใช่
เครื่องประดับสวยๆอย่างเงี้ยเหมาะกับหญิงสาวแสนสวยอย่างหนูไปะลุง
เหมาะสมกับวิวมากเลยลูก
<laughs> จุก สวัสดีค่ะ โอ้ยสวยจังเลย
น้องน้องชอบวงไหนคะ เดี๋ยว
โอ้ย
ลองดูได้นะคะ อย่างนี้ก็สวย อย่างนี้จะสวย ใส่นิ้วชี้นะคะ อันนี้จะทรงนี้จะเหมาะกับนิ้วชี้ที่
ใช่ โอ้ย
อันนี้เป็นทรง
สวย
คุณผู้ชมคะ เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเครื่องประดับสวยงามที่เห็นอยู่นี้กับผู้หญิง
อันนี้เป็นเครื่องประดับของหมู่บ้านหมู่เก้านะคะทำเองค่ะ
ช่างเป็นของคู่ควรกันจริง
เริ่มทำตั้งแต่เม็ดนิลที่เป็นก้อนๆนะคะแล้วก็เครื่องประดับพลอย
ๆ ดูนักเรียนของเราสิคะ หน้าตาท่าทางสนอกสนใจเป็นอย่างมาก
มาเจียเองแล้วก็มาเข้าตัวเรือนเองนะครับ
สงสัยจะลืมว่าต้องไปเรียนรู้กันต่อแล้วมั้งเนี่ย
ลองด้านนี้ค่ะ สามารถลองได้
คือกลุ่มนินเนี่ย หมู่เก้าตั้งกลุ่มนิน ขึ้นมาเนี่ยก็ตั้งทีหลังกลุ่มอื่น
ค่ะ
แต่ก็ไปได้ดีมากเลย
ที่ชุมชนหนองโรงแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตเครื่องประดับนิลแหล่งสำคัญแห่งหนึ่งในเมืองกาญจนบุรีเลยก็ว่าได้ค่ะ พี่ๆเขาได้รวมตัวกันและตั้งเป็นกลุ่มอาชีพเจียระไนนิล สร้างรายได้ให้ตัวเองและชุมชนเดือนละหลายบาทเลยล่ะค่ะ แถมยังฝากมาบอกด้วยนะคะว่า นิลที่นี่ของแท้แน่นอน ไม่มีของปลอมให้เสียชื่อชาวหนองโรง ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ได้โอท็อป4ดาวหรอกค่ะ
อ๋อคือที่นี่ตรงนั้นเป็นร้านตรงนี้เป็น ที่เจีย
ก่อนที่จะไปเข้าตัวเรือนก็ต้องมาเจียตรงนี้ก่อนลูก
ค่ะ นี่แบบนี้เหรอลุง
ลองหยิบดูสิลูกหยิบได้เลย ดูได้เลยลูกอันนี้ยังไม่ได้เจียลูกเปรียบเทียบกันเพราะ
กันนะลุง อันนี้เจียแล้วมันจะอย่างนี้เหรอ
ใช่พอเจียแล้วมันจะทำให้ขึ้นเงาลูก
อ้าวแล้วลุงไม่ถอดหมวกอ่ะ
ลุงก็โอ้โห
<laughs>
ลุงขอโทษนะ
ลืมตัวลุงตัววางไว้นี่ลุงวางไว้นี่ก่อนวางไว้นี่ก่อนแต่หนูไม่ต้องถอดหรอกนะเพราะว่าหนูสวย
ลืมตัวไป เดี๋ยวลุงไว้นี่ก่อนลูก ไม่ต้อง ไม่ต้องสอด
หนูสวยไม่ต้องถอด
ทีนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมลูก
น้องวิวลองไหม
น้องวิวทำเองเลยลูก
อืมไม่เอาเดี๋ยวมัน
ต้องทำน้องวิวเก่งลุงเชื่อได้ว่าน้องวิวต้องทำได้
สายตาหนูไม่ดี ไม่เอาเดี๋ยวมันเสีย
ลองดูเลย เสียไม่ต้องกลัว
เสีย
ทำให้ได้เลยลูก
จริงเหรอ
เดี๋ยวให้พี่หัดให้น้องวิวมาเจียเลยถือ
น้องวิวมาลองเร็ว
หนูว่าหนู
นี่เม็ดนี้ไปเลยไปจิ
ทำเจ๊งแน่ๆอ่ะ
ไม่ต้องกลัวแล้ว
นี่พี่นั้นให้ไปแล้ว
อันไหนคะ
พี่ทำเรียบแล้ว
อันนั้นใช่ไหม
ได้ ให้เต็มที่เลย อันไหนจะยาก
เต็มที่นี่คือเอาให้แหว่งไปเลยใช่ไหม
เอาให้สวยให้ได้ให้สวยให้งาม
อันไหนจะยากกว่ากัน
เอาละสิคะ น้องวิวของเราเจอแบบฝึกหัดด้วยตนเองแล้วล่ะค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่านิลที่นักเรียนของเราจะเจียระไนรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร
ต้องเจียไหนก่อน
ฝีมือจะสูสีกับพี่ๆเขาไหม
จิกเนี้ย
พิสูจน์กันเลยค่ะ
มันจะเป็นเหลี่ยมลูก
จะแวววาวนิดนึงมาตอนแรกมันจะดำๆเหมือนกันหมดเลย แต่มือลากมาเสมอเสมอ อ่ะน้องวิวยกขึ้นดู เห็นไหม
เฮ้ยทำไมตรงอ่ะ
สวยไหมสวยยัง
เอามือเช็ดออกได้ปะ
เช็ดได้แต่มันดำ
ตรงแล้วอ่ะแต่มันดูแหว่งแหว่งเบี้ยวๆไงไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้หนูได้เรียนรู้แล้วว่าการเจียระไนไอ้พลอยเนี่ยมันเป็นยังไง นินเนาะ หนูว่าพอดีกว่าหนูกลัวมันจะเบี้ยว
ทำยากเปล่าลูกว่ายากไหม
หนูว่ายากนะไอ้หนูทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากหรอกแต่ถ้าทำทั้งอันมันก็ยาก เราไม่มีแบบไม่มีประสบการณ์เนาะ ใช่
หัดได้
ขอบคุณค่ะ ยาก
นั่งพักก่อน
ใครว่าง่ายง่ายเลยอะ
ลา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  ลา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 
เดี๋ยวน้องวิวตรงนี้เราดูแล้วเดี๋ยวเราไปดู ที่อื่นอีกยังมีในชุมชนเรายังมีอีกเยอะเลย
มีอะไรคะ
ไม่บอก
จะปิดไว้เป็นความลับอีกแล้วใช่ไหม
ก็ปิดไว้อีกแหละต้องให้น้องวิวไปดูเอง
ให้หนูตื่นเต้นได้ตลอดเวลาเลย
ต้องให้น้องวิวไปเจอเองดูเอง
เห็นเพชรพลอยก็ตาโตทีนี้ไปเจออะไรอีก
ของสวยงามต่อไปนี้ก็ไม่บอก
ขยะเต็มเลย
โอ้ยไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ขยะลูกเนี่ยทำเงินทำทองให้กับชุมชนเรามากมายมหาศาลเลย
ไม้เนี่ยนะลุงได้ยังไงมันก็แค่ไม้อะ
เดี๋ยวลุงจะพาไปดูว่าเศษไม้เนี่ยจะทำเป็นให้เป็นเงินได้ยังไง
จริงอะ
นี่แหละค่ะแหล่งแปลงเศษไม้ให้กลายเป็นทองคำอย่างที่เห็นคุณป้าสุนันท์กลุ่มแปรรูปเศษไม้แห่งชุมชนหนองโรงกำลังทำอยู่นี่แหละค่ะ
จ้ะ
แปะลงไป
แปะลงไป
ปิดรอยกาว
รอยกาวค่ะ
ไว้ อัดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ติดกันตรงนี้ใช่ไหม
ยิงกาวตรงนี้
ยิงลงไปเลยนะ
ยิงลงไปเลย
นั่นแหละค่ะตรงนั้นแหละค่ะ จ้ะ ตรงนั้นแหละค่ะ
ติดได้ยังลูก
ติดได้แล้ว
ติดได้แล้วนะครับ
ค่ะ
โอเค
เนี่ย
ค่ะ
ก็เอาให้มันติดกันใช่ไหม
ค่ะให้มันติดกัน แล้วเราก็
เอากาว
เอาขี้เลื่อยต่ออีกทีหนึ่งค่ะ
ขี้เลื่อยนี่คือปิดรอยกาว
ปิดรอยกาวเพื่อไม่ให้เห็นรอยข้อต่อที่เราต่อไม้
เอามือจับน้ำก่อนใช่ไหม
จ้า
น้องวิวหิวยังลูก
หิวหิวมากเลยเหนื่อยแต่ว่าสนุก
เดี๋ยวลุงจะพาไปหม่ำก่อน
หม่ำๆเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยกำลังหิวเลยอ่ะ
น้องวิวหิวก็จะพาไปหม่ำแล้วครับ
งั้นก็เดี๋ยวฝากอันนี้ตากแดดไว้ก่อนยังไงก็เดี๋ยวลาคุณป้าก่อนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่สอนวิวทำตอไม้นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากเศษไม้ที่ใครๆมองว่าไร้ค่าแต่คนที่หนองโรงแห่งนี้มองมันเป็นมูลค่าจนสร้างอาชีพมีรายได้เลี้ยงตนเองแค่ใส่จินตนาการและการสร้างสรรค์ลงไปก็เปลี่ยนโฉมจากเศษขยะกลายมาเป็นเครื่องประดับสวยเหล่านี้ได้แล้ว น่าทึ่งไหมล่ะคะ
อันเน่ อ้าวน้องวีทำอะไรลูก
คุณลุงเบาๆจะกินแค่หมู
จะกิน
เขารู้ว่าหนูกินจุกิน
อ้าวลองชิมดูได้ลูก